สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME ครับ และนี่เป็นซีรีส์ใหม่ในช่องเลยนะครับ นั่นก็คือซีรีส์ของเกมฟรี เกมไหนน่าสนใจ เกมไหนน่าเล่น และที่สำคัญคือฟรี ผมจะหยิบมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมพร้อมๆกันนะครับ และนี่เลยครับสำหรับ episode ที่ 1 ของเราเกมแรก Hamster Playground โอ้โห ผมบอกได้เลยครับว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆ แล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยครับ เอาล่ะ มันน่าเล่นยังไง น่ารักยังไง นอกเหนือจากคำว่าฟรี ไปสนุกพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นเข้าเกมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ เราก็ต้องสร้างบ้านให้น้องๆของเราก่อน เอาละสร้างบ้านให้น้องของเราเลยนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ก็นี่ Mommy House นะครับ ลุยกันเลยครับ นี่ฮะ แค่ภาพโหลด โอ้โห ภาพสวยมากๆเลยนะ หลังจากเข้ามาภายในเกมครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้เรานึกถึงเวลาเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัว ซึ่งในที่นี้ก็คือ Hamster นั่นแหละครับ ก็จะมีบ้านของน้องๆ ซึ่งเป็นห้องเป็นห้องอยู่นะครับ นี่เป็นห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องเล่นนะครับ นี่มีเครื่องเล่นมากมายเลย นี่มีหีบกรงจักรด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นห้องพักผ่อนก็จะมีเตียงนอนนะครับ อะไรก็ว่ากันไป ห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องให้น้ำเครื่องให้อาหาร ห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวนะครับอ่ะกลับมาที่ห้องหลักของเรานะครับ ประมาณนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเล่นแน่นอนเกม Hamster เราก็ต้องมี Hamster ก่อน Hamster ที่ผมจะเลือกก็ต้องเข้าไปดูครับว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง นี่ Hamster พื้นฐานจะมีให้เลือกโอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชมนะครับ 1 2 3 4 5 6 มีให้เลือก 6 ตัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะเลือกตามความชอบของเราได้เลย แน่นอนใครที่อยากได้ตัวพิเศษพิเศษก็ต้องจ่ายเงินกันนิดนึง แต่ในซีรีส์นี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเกมฟรีทุกเกมผมจะลองเล่นในแบบที่ไม่ใช้ตังค์เติมเลย เกมจะสามารถทำอะไรให้เราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาล่ะ ผมจะเลือก Hamster ฟรีๆนี่แหละ ไม่ต้องใช้แต้มพิเศษหรือเติมเงินนะครับตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เอ้ยสีสวยเนอะเอาตัวนี้ละกัน ดูเด่นๆดีนะครับ เอาล่ะ ใช้ 100 เหรียญทองนะครับ ตรงนี้ผมมีอยู่ 500 ซื้อเลย ภาพโหลดสวยมากเลยอะเกมเนี้ย ผมบอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับ แล้วก็ภาพภายในเกม โอ้โห คือสวยจริงๆนะครับ เนี่ย การเล่นดีเทลอย่างเงี้ยสวยมาก เอ้ย นี่มาแล้ว เป็นมามี่แบร์นะครับ ตั้งชื่อก่อน น้องมาแล้วคุณผู้ชมอุ้ยทำอะไรได้บ้างอ่ะ อันนี้เราจะไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่น ให้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว อ๋อ ปริมาณอาหาร ผมเข้าใจแล้ว ด้านล่างแถบตรงนี้ด้านซ้ายนะคุณผู้ชม เริ่มต้นจากรูปแอปเปิลก็คืออาหาร ค่าความหิว นี่พอกินปุ๊บ มันก็จะพุ่งขึ้นไปจนเต็มนะครับ อ่ะ ให้น้ำ คือมันเหมือนกับนึกถึงเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะ เราก็ต้องให้น้ำ ให้อาหารนะครับ มีการอาบน้ำ มีการเล่น มีการพักผ่อน แล้วก็มีทิชชู่นี้น่าจะคิดว่าน่าจะเข้าห้องน้ำเนอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้น้ำน้องนิดนึงนะครับ นี่ อ๋อ โอเคเลยนะ เหมือนกับเราเลี้ยงแฮมสเตอร์จริงๆเลยนะครับ เอ้ย นี่ดูสิ นี่ซูมไปหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงได้ปะว่าถ้าน้องแบบอาบน้ำอาจจะเป็นยังไง ผมอยากรู้ว่าเกมมันจะทำยังไงนะครับ นี่มาเลย ซูมออกนิดนึง เอ้ย เดินจากห้องเมื่อกี้มาด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ซูมซูมซูม <laughs> อ๋อ มีการเปิดม่านแล้วก็อาบน้ำด้วย โอเค อาบน้ำเสร็จแล้ว อ่ะ ให้น้องเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เข้าห้องน้ำเลย หมุนภาพได้ปะ หมุนภาพยังไม่ได้เนอะ <laughs> แอบดูมุมสูง <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อย ได้เวลาแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มีแต่งตัวด้วยเหรอ ขอลองก่อน ขอลองก่อน อ๋อ ก็จะสามารถซื้อพวกของแต่งตัวน้องได้ อันนี้ก็จะลองนะครับ เอ้ย <laughs> น่ารักดี มีเสื้อด้วยนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โห ค่อนข้างเห็นชัดครับคุณผู้ชม อันนี้ซื้อด้วยเหรียญทองเนี่ย ผมคิดว่าเหรียญทองก็น่าหาได้ในเกมเนาะ แต่ถ้าเหรียญที่เป็น เรียกว่าเหรียญแคช เหรียญเติมเนี่ย เป็นเพชรเนี่ย นี่ <laughs> คุณผู้ชมดู ความแตกต่างของความสวยอะ โคตรต่างเลย นะฮะ แต่ว่าไม่ อย่างที่บอก เราจะลองดูว่า เหรียญฟรี เกมฟรีเนี่ยจะทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะ บางอันก็สวยดีนะฮะ ลองเลือกดูนะคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับ มีแว่นไหม ขอแบบ เอ้ย <laughs> ใส่แว่นแบบเท่ๆหน่อย เท่ๆ นี่ เป็นนิกฟิวรี่กันเลยทีเดียว อันนี้เป็นอะไรหนวดเหรอ <laughs> ใส่หนวดด้วยเหรอ โอเค อันนี้โห อันนี้ซื้อด้วยเหรียญแคชทั้งหมดเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ อยากรู้แล้วล่ะสิ เปลี่ยนสีปะเฮ้ยใช่ เปลี่ยนสี ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีขนของน้องอ่ะ ก็สามารถเข้ามาซื้อตรงนี้ได้ แต่มันเป็นเหรียญแคชเนาะ เอาละ เรายังไม่ซื้อนะครับ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ไป ก่อนเข้านอน ลองมาเล่นเครื่องเล่นดูสักชิ้นแล้วกันนะครับ นี่ เครื่องเล่นนี้น้องจะเล่นยังไง อ่ะ วิ่งขึ้นไปแล้ว วิ่งขึ้นไปแล้ว <laughs> คนทำมันก็ช่างคิดนะ <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าแฮมทาโร่จริงๆเนี่ย มัน เอ้ยพูดผิด Hamster จริงๆเนี่ยมันเล่นอย่างนี้ปะใครเลี้ยง Hamster บอกผมหน่อยแล้วกันว่าจริงๆน้องเล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ด้านเมื่อกี้ด้านซ้ายกับด้านขวาต่างกันยังไงอ่ะ ขอเล่นด้านซ้ายบ้าง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฮะ อ๋อ ด้านซ้ายคือเตียง <laughs> ด้านขวาคือเครื่องเล่น โอเค เครื่องเล่นอันนี้ ด้านซ้ายคือเตียง โอเค โอเค พอดีเลยน้องกำลังง่วงนะครับ งั้นให้น้องพักผ่อนแป๊บหนึ่ง น่าจะเรียบร้อยแล้ว ได้เวลา เฮ้ย เฮ้ย มีแบบสไลเดอร์ด้วย อีกที อีกทีได้ปะ อีกทีได้ปะ อ๋อ level up เอ้ย level up แล้วคุณผู้ชมลองเปิดกล่องของขวัญกันดูหน่อย ดูสิ ของขวัญฟรีๆเนี่ยได้อะไร ได้เงิน 50 ได้น็อต 50 แล้วก็ได้เหรียญอีก 50 สรุปว่าได้เงินเหรียญทอง 100 แล้วก็ได้สกรูอีก 1 อะไร 10 อันนะครับ นี่มันมีพวกเครื่องเล่นเนี่ย อันนี้ผมอยากรู้เลยว่ามันทำอะไรนะครับ เริ่มจากปั่นกรงจักร อ๋อ อันนี้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย ไม่ใช่เครื่องเล่น มันคือเครื่องเล่นแต่เป็นเหมือนออกกำลังกายไปด้วยอ่ะ โอเค ปึ๊บ โอเค อีกป่ะ อีกสักที เดี๋ยวนะ ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นบ้างดีกว่า ไป อันนี้ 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 อันนี้ก็คือด้านความคิดวิเคราะห์แยกแยะอ่ะ อ่ะฮะ นี่ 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 อีกที อีกที นี่มันเกมจับ เป็นเครื่องเล่นนะครับ เฮ้ย ถ้ากดถูกจังหวะก็น้องก็จะได้รางวัลอะไรประมาณนี้ เอ้ย เอ้ย โอเค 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 มาดูอีกสักเครื่อง อีกสักเครื่อง นี่ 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 แล้วก็อันนี้เครื่องนี้เป็นอะไร เป็นสไลเดอร์ สไลเดอร์มันเพิ่มอะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่มความรวดเร็ว เพิ่มทักษะความคล่องตัวนะครับ agility นี่ เอ้ยโอเค อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง ให้น้องทำอีกครั้งนะครับเราจะทำอุปกรณ์อย่าง เครื่องละ2รอบ นั่นแน่นั่นแน่ โอเค และเครื่องสุดท้ายครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่มานี่มานี่ เรื่องสุดท้ายอันนี้ก็น่าจะเป็นเพิ่มทักษะ กล้ามเนื้อเนอะอ๋อมันมีที่พื้น <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูเลยนี่มันมีที่พื้นบอกอยู่แล้วคุณผู้ชมอ่ะลองเครื่องนี้กันบ้าง ตึ๊ดตึ๊ดเป็นทางชันนะครับอ๋อไต่ลูกบอลไถลูกบอลขึ้นไป นี่ไถเอ้ยสู้เอ้ย เอ้ย <laughs> ไม่ทำอะไรอ๋อไปได้รางวัลชิ้นที่หนึ่งไถลูกบอลโอเคตรงนี้อึดปื๊ด <laughs> เฮ้ยเขาทำสวยอะผมชอบอะพวกเล่นให้อีกครั้งได้ป่ะอีกครั้งอีกครั้ง มาเร็วมาเร็วน้องเล่นอีกรอบนึง ปึ๊บอึดอึดตึ๊ดไต่ลูกบอลขึ้นไปอึดอึดตึ๊ดโอเคได้รับรางวัลชิ้นที่หนึ่ง สไลด์ลงมาเลย โอเคครับอ่ะประมาณนี้เอ้ยน่ารักน่ารักอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกชิ้นก็ทำน่ารักมากแล้วก็ผมบอกว่าการเคลื่อนไหวของน้องคุณผู้ชมดูมันเนี่ยดูน่ารักอ่ะน่ารักทุกอิริยาบถเลยอ่ะเราออกกำลังกายคร่าวๆกันแล้วเดี๋ยว เราเฮ้ยลืมดูค่า status อย่าลืมนะเราต้องแวะเข้ามาดูค่า status อยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชมตรงนี้มันมี2หมวดนะครับด้านซ้ายล่างเนี่ยนี่เราต้องเลื่อนแถบอันนี้คือค่า status น้องเริ่มจะหิวน้ำเราคลิกตรงนี้ก็ได้ให้น้องแวะมากินน้ำนิดนึง น้องมาอย่างรวดเร็วครับ ซูมนิดนึง เหมือนไหม ใครที่เคยเลี้ยงแฮมสทาโร่คอมเมนต์ให้ผมทราบหน่อยนะว่า เวลาน้องกินน้ำเวลาน้องพักผ่อนเวลาน้องเล่นโดยเฉพาะไอ้เครื่องเล่นเนี้ย <laughs> อีกทีได้ปะ ผมชอบมากเลยอ่ะ มันน้องเขาเล่นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์มาบอกผมนิดนึงนะครับ ปึ๊บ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 นี่ <laughs> ชอบอ่ะ <laughs> ทำไปได้ น่ารักจริงๆอ่ะต่อ มาตรงนี้แถบอาหารน้องถึงครึ่งแล้ว ให้น้องกินอาหารนิดนึง ผมไม่ได้ดูอ่ะตอนแรกอ่ะคุณผู้ชมใครได้ดูบ้างน้องกินไอ้แท่งที่2ตลอดไหมหรือว่าน้องเปลี่ยนไปสุ่มกินไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุดท้ายว่าน้องกินแบบเดิมหรือเปล่านะครับ เอาล่ะประมาณนี้ไอ้เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ ซื้อเพิ่มปะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ ใช่ใช่ เราสามารถเลี้ยงน้องเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ ก็ดีนะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงตัวเดียวเนี่ย มันก็ยังไงมันก็สบายๆแหละนะครับ ปกติแล้วก็ต้องหาเพื่อนให้น้อง นะฮะ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เอา อุ้ยได้ของขวัญ 3 กล่องตอนไหนเนี่ย ผมไม่ได้ดูเลย ได้ก็ต้องเปิดสิครับคุณผู้ชม โอเค กล่องแรกก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรอะเมล็ดทานตะวันเหรอ ได้ดาวสีมุกสีฟ้าด้วยนะครับ ตึงตึงตึง โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเกมนี้ ออนไลน์ PVP ได้นะ บางคนบอกเนี่ย ฝึกทักษะค่าต่างๆให้น้องไปทำไมเนี่ย แน่นอนครับ ถ้ามี PVP น้องเก่งขึ้น เรามีโอกาสชนะคนอื่นมากขึ้นไงครับคุณผู้ชม มันจะมีตรงนี้คุณผู้ชม นี่ Play PVP กับคอมก็ได้ หรือว่า PVP กับ ผู้เล่นก็ได้ ซึ่งจะสุ่มมาสู้กับเรานะครับ ลอง สุ่มสู้กับคอมพิวเตอร์ก่อนสักรอบนะ โอ้โห มีระดับด้วย ขอเลือกระดับที่ยากที่สุดสำหรับเราเลยนะครับ Novice นั่นเอง อันนี้เราก็มีตัวเดียวอะเนาะ เลือกไปเลย มาสู้กัน ทำเก็บรายละเอียดภาพได้ดีมากเลย เอาแหละ อันนี้คือมันเล่นอัตโนมัติปะ เฮ้ย อะไรอะคลิก เฮ้ย ไม่โดน โอเค อ๋อ ใช้เมาส์นะครับ คือเราไม่สามารถควบคุมน้องได้ แต่ว่ามันจะมีอีเวนต์ภายในเกมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ซึ่งพอถึงอีเวนต์เนี่ยเราก็ต้อง control ด้วยการใช้เมาส์ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอเดียดีอ่ะ อุ้ย CPU ไปไวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวไม่ทันเมื่อกี้ อันนี้ให้เลือกแบบที่ต่างจากเพื่อน โอเค ให้เหมือนหรือต่างนะ อันนี้ เอ้ย เดี๋ยว สลับกันมั่วหมดเลยยา เฮ้ย CPU ใกล้ถึงแล้ว น้องไปเร็ว น้องไปเร็ว โอเค ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้โห อีกนิดเดียว เฮ้ย โอ้ดูมีใส่แว่นแบบ อีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งได้ปะอ๋อ นี่ไงคุณผู้ชม เวลาเรามา PVP เราก็จะได้เมล็ดทานตะวัน แล้วก็ได้แต้มเยอะเลย อีกครั้งได้ปะ อีกครั้ง ขอรอบนี้อีกครั้ง เจอกันหน่อย ตั้งใจจะตั้งใจมากเลยครั้งนี้ ผมต้องให้น้องผมชนะให้ได้ โอเค เกมที่ 1 รวดเร็วครับ เกมที่ 2 อันนี้ double click ป่ะ โอเค มา หัวใจเหรอ หัวใจ อันนี้รูปดาว รูปดาว อันนี้ทำอะไรนะ อะไรนี้ อันนี้ โอ้ย ไม่ โอ้โห ได้แค่2ดาวเองอะ ทันไหม ทันไหม ไปเร็ว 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 โอเค เย้ ชนะแล้ว นี่ น้องมามี่แบร์ของผม ให้มันรู้ซะบ้าง เห็นไง นี่ ประมาณนี้เลยสำหรับ Hamster Playground เลี้ยงน้องแฮมสเตอร์นะครับ ใครชื่นชม ใครชื่นชอบ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้ ย้ำว่าฟรีนะ ในซีรีส์นี้ของเรานะครับ และนี่เป็นเกมแรกของผมเองนะครับสำหรับ Hamster Playground เกมฟรี <laughs> กวนอ่ะ ผมชอบมากเลยนะครับ และเช่นเดิมครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับ ผมฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนำเกมฟรีอื่นๆ มารีวิวในซีรีส์เกมฟรีแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในเกมถัดไป สวัสดีครับน้องผมไปไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ อยู่นี่นี่เอง นี่ ห้ามอู้ มาฝึกเดี๋ยวนี้ ไปแล้วครับคุณผู้ชม